เบตันชัวร์รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ สามสิบ ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนนะพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย
สวัสดีค่ะพบกับรายการรถแซ่บเว่อร์กับยิน Breyton Sure ค่ะ วันนี้นะคะยินมาแนะนำ BMW X สาม xDrive สองศูนย์ D M Sport ตัวนี้เป็น G ศูนย์ หนึ่ง ซึ่งรุ่นนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า ปีหน้า เขาจะถูกปรับราคาขายรวม บี เอส ไอ Standard Package จะอยู่ที่ราคา สามล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เริ่มต้นวันที่ หนึ่ง เลยค่ะ แต่ถ้าลูกค้ามาซื้อกับเราในวันนี้เอาไปเลยราคา หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ดีไซน์ของด้านหน้านะคะ คันนี้จะได้กระจังหน้าที่ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้น แล้วก็ได้เป็นตัวไตคู่มีช่องระบายอากาศอยู่ด้านในค่ะ ได้มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นตัว BMW แอล อี ดี เซ็นเซอร์กะระยะรอบคัน คันนี้ได้เป็นชุดแต่งกันชนหน้าหลังแบบ M Sport ล้อแม็กอลอยขนาด สิบเก้า นิ้วลาย Double Spoke ค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ มาพร้อมกระจกข้างพร้อมกับไฟเลี้ยว คันนี้มาพร้อมกับระบบ Comfort Assist เข้าออกประตูรถโดยไม่ต้องหากุญแจให้ยุ่งยากเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวหนูพาไปรับชมด้านในกันต่อเลย Interior ภายในห้องโดยสารของคันนี้มาพร้อมกับเบาะหนัง Vernasca สีน้ำตาล เบาะไฟฟ้าสามารถ memory ได้ถึง สอง ตำแหน่ง พวงมาลัย multifunction แบบ M Sport สาม ก้าน มาพร้อมกับระบบ multifunction แล้วก็ระบบเปลี่ยนเกียร์แบบ Paddle Shift หน้าจอคันนี้เป็นแบบ BMW Light Cockpit Professional เป็นแบบ Full Digital แล้วสามารถดู Navigator ผ่านชุดมาตรวัดได้เลย แล้วก็ดูเลขไมล์ได้เลย และที่สำคัญมาตรวัดของเขาสามารถเปลี่ยนสีตามโหมดการขับขี่ของเรานั่นเอง หน้าจอกลางขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้ว ตัวนี้จะได้จอ iDrive แบบใหม่แล้วนะคะ เหมือนกันกับปี สองพันยี่สิบสาม เลยค่ะ หน้าจอนี้สามารถ touch screen ได้รองรับการเชื่อมต่อไร้สายบลูทูธ Apple CarPlay และก็รองรับ Android Auto ด้วยค่ะ ที่สำคัญมี Navigator ด้วย แล้วก็ยังสามารถสั่งงานผ่านสมาร์ทโฟนด้วยเสียงด้วยมือนั่นเองค่ะ แอร์สามารถปรับแยกอิสระได้แบบ สาม โซน โซนด้านหน้าแล้วก็โซนด้านหลัง คันนี้ก็มาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่ง เกียร์อัตโนมัติ แปด speed มีโหมดการขับขี่ด้วยกัน สาม โหมด ประกอบไปด้วยโหมด Eco Pro Comfort แล้วก็โหมด Sport คันนี้ก็มาพร้อมกับระบบควบคุมหน้าจอแบบ Joy iDrive แล้วก็มีปุ่ม shortcut ให้ต่างๆ ค่ะ ที่สำคัญคันนี้สวยมากๆเลยค่ะ เราตกแต่งความหรูหราให้กับคันนี้ด้วยไฟ Ambient Light สามารถปรับเฉดได้ถึง หกสิบสี่ เฉดสีเลยค่ะ ด้านบนของเขาก็ยังมาพร้อมกับม่านกันแสงแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถเปิดปิดได้แบบไฟฟ้า และที่สำคัญก็ยังมาพร้อมกับหลังคา Panoramic Sunroof สามารถเปิดรับลมรับบรรยากาศดีๆได้เลยค่ะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ legroom หรือว่าพื้นที่ headroom เนี่ยเหลือเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วนั่งสบายมากๆเบาะกว้าง แล้วเขาก็ทำมาแบบว่าพอดีกับตัวเลยสำหรับผู้ชายที่ตัวใหญ่ ๆ สามารถนั่งได้อย่างแน่นอนค่ะ แล้วที่สำคัญเขาก็มีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วย ไม่ต้องกลัวร้อนเลยค่ะ สภาพโดยรวมของคันนี้หนูให้เลย เก้าสิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์บวกบวกบวกเลยค่ะ สภาพสวยเรียบร้อยพร้อมใช้งาน ใครที่กำลังมองหาคันนี้แวะเข้ามาดูได้นะคะ มาดูในส่วนท้ายรถของคันนี้กันบ้างค่ะ มาพร้อมสปอยเลอร์หลังพร้อมกับไฟเบรก มีกล้องมองภาพขณะถอยจอดมาให้พร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะ ชุดแต่งจะเป็นชุดแต่ง M Sport พร้อมกับท่อคู่โครเมียม ฝากระโปรงท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า และก็ยังสามารถเตะ kick sensor ได้อีกด้วย ท้ายรถนะคะเรียกได้ว่าเป็นรถ เอส ยู วี ที่แบบอเนกประสงค์มากๆ กว้างขวางจุสัมภาระได้เยอะ และเขาก็ยังมีม่านบังตามาให้ด้วย พร้อมกับการพับเบาะได้แบบอิสระ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยค่ะ เอ็กซ์ สาม คันนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ เครื่อง สองพัน ซีซี ทำงานร่วมกับ BMW Twin Power Turbo ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตรเลย เรียกได้ว่าเร็วแรง เครื่องยนต์เดิมจากโรงงานเลยค่ะ สติกเกอร์มอกยังอยู่ครบ หัวน็อตไม่เคยขยับ ทุกอย่างเดิมจากโรงงานได้มาตรฐานของทาง BMW แน่นอนค่ะ คันนี้ยินย้ำราคาอีกทีหนึ่ง เราขายเพียงแค่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญลูกค้าซื้อคันนี้ไปไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ใช้งานได้ยาวๆ เพราะเรายังมี warranty ซ่อมศูนย์ ไม่จำกัดระยะทางหมดวันที่ สามสิบ เดือน แปด ปี หกสิบเก้า เลยค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หก ศูนย์ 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 หรือ แอส ไอ เอ ดี ดี เก้า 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 ค่ะ ถ้าอยากได้รถที่ถูกที่สุดในท้องตลาดต้อง Breyton Sure เท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ
โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจ Breyton Sure รถพรีเมียมคุณมั่นใจได้เลย Breyton Sure รับรู้คู่ทะเบียนสวยสมาคมรับรองให้คุณสบายใจชัวร์ Breyton Sure รถใส่พรีเมียมแน่นอน ซื้อกับเรามีแต่ความสุขเต็มหัวใจ อืม อืม